สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่รายการ Talk of the Tech รายการที่จะพูดทุกข่าวเกี่ยวกับวงการไอทีและวงการเกม ข่าวแรกเป็นอะไรไปดูกัน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ Google ประกาศว่าจะเริ่มกำจัดคุกกี้ของแอปบุคคลที่ 3 โดยเริ่มต้นในวันที่ 4 มกราคมปี 2024 นี้ โดยการบล็อกคุกกี้ครั้งนี้ถือว่าเป็น 1% ของผู้ใช้งาน Google Chrome หรือประมาณ 30 ล้านคนก่อน ซึ่งเป็นการเข้าร่วมโครงการ Privacy Sandbox ที่มีเป้าหมายเพื่อทดแทนคุกกี้จากบริษัทอื่นๆ ด้วยเทคโนโลยีติดตามพฤติกรรมแบบใหม่ที่ Google อ้างว่าดีกว่าสำหรับผู้ใช้ส่วนบุคคล เรียกได้ว่าใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวในการใช้งานนะครับ ก็หันไปใช้ Google Chrome กัน ข่าวต่อมานะครับ ทาง TechCrunch เนี่ยรายงานว่า Spotify เนี่ยได้ทดลองใช้ AI Generate ช่วยสร้าง playlist จากสไตล์การฟังเพลงของเรา เช่นเราป้อนคำว่า get focus at work with instrumental electronica แปลเป็นไทยก็คือขอเพลง EDM ที่ช่วยในการสร้างสมาธิหน่อย เราก็จะได้เพลง EDM ที่สร้างสมาธิขึ้นมา แต่ทาง TechCrunch เนี่ยได้ถาม Spotify ไปว่ามีแผนจะนำฟีเจอร์นี้มาใช้งานไหม แต่กลับได้คำตอบที่ว่าอาจจะต้องเรียนรู้ไปยาวๆ และก็อาจจะไม่เปิดให้ใช้งานในเร็วๆนี้แน่นอน ก็ใครที่เป็นสาวกในการฟังเพลง Spotify นะครับ ก็อาจจะต้องรอกันไปอีกยาวๆเลย ข่าวถัดไปนะครับ WiFi 7 ที่ใครหลายๆคนถามหา จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไตรมาสแรกของปีหน้า โดยจะมาพร้อมความเร็วที่มากขึ้นจาก Wi-Fi 6 เป็นเท่าตัว และอุปกรณ์เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนความถี่ได้ตามสะดวกมากกว่าเดิม โดยเบื้องต้นนะครับ WiFi 7 จะมีมาตรฐาน IEEE 802.11be ใช้คลื่นความถี่ 2.4 GHz 5 GHz และ 6 GHz และมีความเร็วมากถึง 36 GB per second แถมด้วยเทคโนโลยี Multi-Link Operation ที่ช่วยกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ได้ชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น ทำให้ออฟฟิศหรือพื้นที่ตามสาธารณะเนี่ยใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ และเทคโนโลยี Multi RU หรือ Resource Unit ช่วยให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถส่งข้อมูลได้พร้อมกันบนสัญญาณหลายช่อง ซึ่งจะมีประโยชน์กับแอปพลิเคชันที่ต้องใช้ความเร็วสูง เช่นการสตรีมมิ่งวิดีโอและความละเอียดสูง หรือการเล่นเกมบนคลาวด์หรือการเล่นเกมแบบ VR ที่ต้องใช้สัญญาณรวดเร็วรวดเร็ว เรียกได้ว่าแฟนเกม VR หรือแฟนเกม Remote Play เนี่ยต้องรอติดตามไว้นะครับ WiFi 7 มาแน่นอน ข่าวสุดท้ายนะครับ Nvidia จับมือ Intel หวั่นผลิตชิปไม่ทัน กับโครงการ Intel Foundry Services ที่จะร่วมกันผลิตชิปประมวลผล ซึ่งทาง Colette Case เนี่ยประธานฝ่ายการเงินของ Nvidia เนี่ยเผยกลางที่ประชุมเทคโนโลยีระดับโลก หรือ UBS Global Technology Conference เนี่ยว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทางบริษัทได้ทำการจับมือกับ Intel มาเป็นพันธมิตรด้านการผลิตชิปประมวลผลในปัจจุบัน Colette Case เผยต่ออีกนะครับว่า Intel เนี่ยเป็นพันธมิตรที่ยอดเยี่ยมสำหรับความต้องการด้านการผลิตชิปประมวลผลในปัจจุบัน และได้กล่าวว่าเป็นพันธมิตรด้านการผลิตชิปของ Nvidia รายต่อไปในสหรัฐ ขณะเดียวกัน Nvidia ก็จะช่วยสนับสนุน Intel อย่างมีนัยสำคัญด้วยเช่นกัน ก็เรียกได้ว่าข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เลยนะครับที่ไม่รู้ว่า Intel กับ Nvidia จะไปทำอะไรร่วมกันในอนาคตหรือเปล่า อาจจะมีการ์ดจอหรือการ์ดจอใหม่ที่ผลิตด้วย Nvidia แต่ตีแบรนด์เป็นชิปของ Intel ก็รอติดตามต่อไปกันนะครับสำหรับข่าววันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากติดตามรายการ Talk of the Tech นะครับ สามารถติดตามได้ครับทุกเสาร์เวลาเที่ยงวันเราจะเจอกันทุกอาทิตย์แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ